เธอรู้ไหมว่าฉันรวยอ่ะ แล้วคนนี้ก็ตอบว่าไม่ อะไรไม่อะไร ไม่รวย อ้าวเดี๋ยว <laughs> สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ใน Brookhaven กันอีกแล้วนะคะ วันนี้บอกเลยนะคะว่าคลิปนี้นะคะสนุกแน่นอน เพราะว่าเราจะมาทำตัวรวยๆกันดีกว่านะคะแต่ว่าจะเป็นการทำตัวรวยโดยที่ไม่เสีย Robux แม้แต่บาทเดียวทำยังไงก็ต้องมาดูกันนะทุกคนนะ แต่ว่าตอนนี้พี่นิวแปลกใจกับท่าทางตัวเองมากเลยอะทุกคนสังเกตว่าพี่นิวยืนแปลกๆไหมอะเดี๋ยวนะทำไมยืนแขนรีบๆแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวขอไปดูซิว่าเราได้ใส่ท่าทางเข้าไปหรือเปล่า พี่นิวก็ไม่ได้ใส่ท่าทางเข้าไปนี่นา แล้วทำไมเราถึงยืนแปลกๆนี่ก็ไม่รู้ทุกคนนะเนี่ยถ้าเกิดแบบนี้มันคือใส่นะ ก็งงๆกับ map Brookhaven ตอนนี้เหมือนกันนะเนี่ย เอาแหละเดี๋ยวเรานะคะไปทำตัวรวยโดยที่เราไม่ต้องเสียเงิน Robux สักบาทดีกว่านะทุกคนนะ อันดับแรกเลยนะคะเราก็ต้องมาทำการแต่งตัวนะ เป็นคนรวยก่อน และพี่นิวนะจะแต่งตัวเป็นคนรวยแบบเวอร์วังไปเลยนะคะ เราต้องมาตรงนี้เลยทุกคนนี่มาตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปคลิกตรงที่มันเป็น ID เนี่ย ID ใส่เสื้อผ้านั่นเอง ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมว่าทำไมเราถึงไม่เสีย Robux เพราะว่าเราจะแต่งตัวโดยการใส่ ID เข้าไปนั่นเองนะคะ ไอเทมแรกที่พี่นิวจะใส่เข้าไปนั่นคือเสื้อนะคะเป็นเสื้อกั๊กแต่จะบอกนะว่าเสื้อกั๊กอันนี้นะแพงมากเลยนะ50 Robux แพงหรือเปล่า แต่ก็ถือว่าแพงแหละ แล้วเราก็ทำการวาง ID ไปนะทุกคนนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ID นี้จะใช้ได้หรือเปล่า ฟึบ อ่ะ คือตอนนี้พี่นิวทำการใส่เข้าไปแล้วนะ ปรากฏว่า มันไม่มานะทุกคนนะ สรุปเลยนะคะว่าถ้าเกิดเป็นเสื้อแบบ3มิตินะคะ ไม่สามารถก๊อป ID ไปใส่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเอาเป็นแบบว่าชุดธรรมดานะ ที่ไม่ใช่ชุด3มิตินะทุกคน อันนี้แค่5 Robux นะ แต่ว่าเราจะไม่เสีย5 Robux ไง เราจะเอาไปใส่ใน map Brookhaven ฟรีๆ พี่นิวก็ทำการวาง ID ชุดเมื่อกี้เข้าไปเลยนะฟึบมายังมาไหมเอ้ยมาแล้วทุกคน เอาแหละทุกคนตอนนี้นะพี่นิวก็ได้เสื้อมาแล้วนะคะ ถ้าเกิดในชีวิตจริงเนี่ยมันเป็นเสื้อยี่ห้อหลุยส์วิกตองนะ พี่ไม่มีหลุยส์วิกตอง มีแต่นี่กอนโตนะคะ จะบอกว่าเสื้อหลุยส์วิกตองเนี่ยเป็นแบรนด์ที่แพงมากๆนะอ่ะต่อไปเรามาทำการใส่นี่ดีกว่านะสร้อยคอนะสร้อยคอทองคำที่มันดูหนักมากๆเลยนะ มันเขียนคำว่า rich นะคะที่แปลว่ารวยนั่นเอง เราจะใส่เข้าไปตรงคอของเรานะโชว์ไปเลยนะว่าเรารวยนะทุกคนเอาแหละก็ต้องมาลุ้นกันนะคะว่าจะใส่ได้ไหมฟึบเอ้ยเอ้ยใส่เข้ามาได้ทุกคนนี่เป็นไงดูรวยขึ้นมาทันทีนะนิสัยรวย เรานิสัยรวยโอ้โหรวยเลยทุกคนดูดิเห็นแบบนี้ก็หนักคอแทนนะเนี่ยต่อไปเป็นกระเป๋าหรูหรานะคะนี่ลายกุชชี่ซะด้วย ก็ต้องมาลุ้นกันอีกนะคะว่าไอเทมนี้จะมาไหมฟึบ มาด้วยทุกคนโอ้โหเจ๋งเลยอ่ะเนี่ยมาแล้วนะคะมีเสื้อผ้ามีสร้อยคอมีกระเป๋าแล้วตอนนี้ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านั้นนี่เลย ทุกคนเห็นแว่นไหม ที่เห็นอยู่ตรงนี้คือแว่นนะแต่ว่าเป็นแว่นกรอบทองคำราคาที่ขายจริงๆในเกม Roblox เนี่ย300 Robux เลยนะคะแพงมากทีเดียวเหมือนเดิมนะเราก็ทำการ Copy ID แล้วก็วางเข้าไปเลยจ้าอ่ะมาลุ้นกันนะคะว่าไอเทมนี้จะมาปรากฏหรือเปล่าฟึบมาดูกัน มาทุกคนโอ้มาจริงๆนะคะถ้าแต่งขนาดนี้ยังหาว่าเราจนเนี่ยก็ไม่ใช่แล้วมีแฟนคลับเข้ามาด้วยบอกว่าแฟนคลับพี่นิวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเจอแฟนคลับอีกแล้วและต่อไปเรามาดูรถกันดีกว่านะซึ่งรถเนี่ยพี่นิวนะจะไม่ใช้รถที่ติดดาวแบบนี้นะเราจะไม่ใช้รถติดดาวนะเพราะว่าเราจะเป็นสายฟรีที่ดูรวยใช่ไหมเราก็ต้องมาหารถฟรีๆที่มันแบบว่าขับแล้วก็ดูดีแล้วก็ดูรวยนะคะซึ่งพี่นิวว่าคันนี้แหละเหมาะสุดแล้วนะคะนี่ไปไหนลองซิ แล้วคันนี้เราก็มาทำการเปลี่ยนสีรถกันดีกว่าเนี่ยเอาสีอะไรดีสีทองไปเลยจ้ะ เป็นไงบอกเลยนะคะว่ารถคันนี้เป็นสายฟรีที่ขับแล้วก็ดูรวยนะคะแล้วน้องแฟนคลับก็บอกว่ารถต้องสีทองด้วยหรอ <laughs> น้องแฟนคลับบอกว่ารถพี่นิวต้องสีทองด้วยหรอไปกันทุกคนนะไปเดี๋ยวจะพาน้องแฟนคลับซิ่งนะคะโอ้โห200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาเลยฟึบอ่ะจอดตรงนี้แหละไปจ้ะ <laughs> มาเรามาทำการเคลมบ้านกันดีกว่านะคะแล้วก็บ้านนะพี่นิวเนี่ยจะไม่สร้างแบบติดดาวหรือว่าพรีเมียมนะคะจะเอาเป็นบ้านแบบธรรมดาหรือว่าบ้านฟรีใน map Brookhaven ซึ่งบ้านฟรีล่าสุดเนี่ยหรูหรามากนะคะเป็นบ้านหลังใหม่ที่เพิ่งถูกอัปเดตมาใน Brookhaven นะทุกคนแล้วบ้านหลังนี้คือจะบอกเลยนะคะว่าเป็นบ้านที่เหมือนบ้านติดดาวอะคือแบบดีมากและเรานะก็จะมาเปลี่ยนบ้านเราให้เป็นบ้านสีทองนั่นเองอะทุกคนนะมาก็เอาแบบว่าออกแนวสีทองนะสีทองอันไหนสีทองว่ะมา นี่เป็นไงบ้านก็ต้องสีทองนะจ๊ะถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนสีแค่นิดเดียวก็เถอะเอาแหละเราเข้าไปในบ้านเรากันดีกว่านะจ๊ะโอ้โห จะบอกว่าดูดีนะคะโต๊ะกินข้าวยังสีทองนี่สีโต๊ะกินข้าวสีเดียวกับกระเป๋าเราเลยนะคะเนี่ยขอลองใส่เพลงฮิปฮอปเข้าไปหน่อยนะทุกคนนะ ว้าวจะบอกว่าเท่ไม่ไหวแล้วน้องแฟนคลับทำไมมาชิดขนาดนี้เลยเนี่ยเดี๋ยวเราไปชั้นใต้ดินดีกว่าทุกคนนี่เรามาที่ชั้นใต้ดินนะจ๊ะบางคนเนี่ยอาจจะรู้แล้วว่ามันสามารถเปลี่ยนได้นะทุกคนนี่และตอนนี้เนี่ยมันเป็นสนามบาสอยู่ใช่ไหมแต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนเป็นแบบว่าสวนสนุกนะคะนี่สวนสนุกหรือว่าสนามเล่นในบ้านเราได้นะทุกคนนี่เปลี่ยนได้เลยนะจ๊ะสนามสไลเดอร์เนี่ยยังเป็นสไลเดอร์สีทองเลยนะคะเอาเดี๋ยวนะแป๊บนึงเอาทำไมไม่สไลด์ล่ะเดี๋ยว <laughs> มันเดินลงเลยอะแต่ว่าเราจะไม่เปลี่ยนเป็นสระน้ำมันทุกคนเราจะไม่เปลี่ยนเด็ดขาดเพราะว่าสระว่ายน้ำมันติดดาวบอกแล้วนะคะว่าภารกิจของเราห้ามใช้อะไรที่มันเสียตังค์นะคะแล้วเราก็เดินมาเจอผู้หญิงคนหนึ่งเอาเป็นฝรั่งซะด้วยเดี๋ยว แล้วพี่นิวก็บอกกับฝรั่งไปว่าฉันรวยนะนี่เป็นไงดูนะว่าฝรั่งจะหมั่นไส้หรือเปล่าเพราะว่าวันนี้เรามาทำตัวโชว์รวยแบบสายฟรีนะคะแล้วฝรั่งก็บอกว่าเธออะไรอะฮะมีอะไรหรือเปล่าจะมีเรื่องกันเหรอเราแค่บอกว่าเรารวยเองนะอย่ามาแบนเรานะเราแค่บอกว่าเรารวยเองแล้วคราวนี้พี่นิวก็บอกกับเพื่อนเราไปว่าฉันชอบเสื้อเธอมากเลยนะเพราะว่าเสื้อเพื่อนเราเนี่ยเป็นเสื้อแบบ3มิตินะน่าจะหลาย Robux อยู่เพื่อนถ้าเกิดเพื่อนจะเอาหน้ามาใกล้เราขนาดนี้เราก็จุ๊บกันเลยไหมล่ะเพื่อนโอ้โห ถ้าเกิดจะใกล้ขนาดนี้อ้าวจะบอกว่าคนนี้เป็นคนไทยนะนี่เขาบอกว่าสวัสดีค่ะพี่นิวก็ทำการทักทายตอบไปนะจ๊ะแล้วเขาก็บอกว่ามาเป็นเพื่อนกันไหม เป็นไงชวนเราเป็นเพื่อนด้วยแล้วคนนี้พี่นิวก็บอกกับเพื่อนว่าเรารวยนะ <laughs> บอกแล้วว่าภารกิจของเราในวันนี้มาทำตัวอวดรวยแบบสายฟรีนะคะเพื่อนเนี่ยอยากเอาเดี๋ยวนะรถบัสอะไรเนี่ยรถบัสใครแล้วเพื่อนเราก็บอกว่าเธอน่ารักมากเลยโอ้โห ขนาดเราอวดรวยขนาดนี้นะเพื่อนเรายังบอกว่าเราน่ารักมากเลยโอ้โหจะบอกว่าเราแต่งตัวรวยนะมาเจอเพื่อนเรานี่คือดูดีมากอะ่ะโอ้โหคนนี้คือแบบว่าโอ้ my god เสื้อเซ็กซี่ซะด้วยแล้วหมวกก็ดูหรูหรามากนะคะโอ้ยอมแพ้เลยจ้ะดูแว่นสิโอ้โหแว่นก็หรูหราขนาดนี้โอ้โหแมป Brookhaven นี่คือมีแต่คนรวยๆเหรอเนี่ยอุ๊ยจะบอกว่ามีคนมาเปิดโรงแรมด้วยอะโอ้โหนานๆทีเห็นจะมีคนมาเปิดโรงแรมเข้าไปในโรงแรมเลยจ้าล็อกปะไม่ได้ล็อกด้วยเข้ามาแล้วโอ้โหโรงแรมนี้เหมาะกับเรามากดูสิเราแต่งตัว match กับโรงแรมมากเลยนะดูแล้วเนี่ยเหมือนเป็นโรงแรมร้างอะเนี่ยเจ้าของอยู่ปะเนี่ยเดี๋ยว <laughs> วิ่งออกมากดกิ่งหน้าบ้านก่อนดีกว่าเอ้ยหน้าโรงแรมก่อนดีกว่าเอากดดูนะติ๊งตองเอามีทุกคนได้ไงอยู่ชั้นบนนู่นไงอ้าวเอาเดินลงมาแล้วนะคะนี่คือเจ้าของบ้านเหรอเนี่ยยังไงเนี่ยโอ้โหเจ้าของบ้านน่ากลัวมากสงสัยว่าสองคนนี้มาด้วยกันนะเพราะว่าถือธงชาติเหมือนกันเลยอะอุ๊ยแล้วเราก็มาเจอบ้าน VIP อีกแล้วหรือว่ามาเจอคฤหาสน์แล้วนะคะเนี่ยโอ้โหในเซิร์ฟเวอร์นี้มีแต่คนรวยๆอ้าวมาดูกันนะจ๊ะอ้าวสวัสดีจ้าอะไรอะคุยภาษาอะไรกันอะ Hola Hola เดี๋ยวนะ Hola มันภาษาอะไรเนี่ยอ๋อภาษาสเปนมาดูโอ้โหคุยอะไรกันเนี่ยอียุนะสุเตรอเดอเดโอ้โห เดี๋ยวเราจะคุยเขารู้เรื่องไหมเนี่ยโอ้โหเป็นคนสเปนซะด้วยแล้วพี่นิวก็ทำการทักทายเขาไปนะว่าบอกแล้วบอกว่าพี่นิวรวยนะคะแล้วเขาก็เดินหนีไปเลยจ้ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะฝาแฝดปะเนี่ยอุ้ยฝาแฝด เฮ้ยแต่งตัวเหมือนกันเลยอะน่ารักอะเฮ้ยฝาแฝดด้วยอะสวัสดีจ้าฉันรวยนะแล้วเขาก็ตอบมาว่าประเดอิตะเละ เดี๋ยวภาษาอังกฤษว่ายากนะเจอภาษาสเปนเข้าไปงงเลยเราขอเข้าไปด้วยได้ไหมจ๊ะเราเข้าไปด้วยได้หรือเปล่านะพวกเธออ๋อแสดงว่าเธอเปิดประตูให้เราเข้าไปใช่ไหมโอเคได้เลยจ้า ขอบคุณพวกเธอมากเลยนะที่แบบว่าเห็นว่าเรารวยแล้วก็ยังให้เราเข้ามา <laughs> แล้วคนนี้นะพี่นิวก็พิมพ์บอกไปว่าฉันรวยนะรู้ป่ะว่าฉันรวยอ่ะเธอรู้ไหมว่าฉันรวยอ่ะแล้วคนนี้ก็ตอบว่าไม่ อะไรไม่อะไรไม่รวยอ้าวเดี๋ยว <laughs> มีการบอกว่าเราไม่รวยด้วยนะ แล้วคนนี้กระพริบตาจังเลยเนี่ยแสบตาได้ไงฮะกระพริบตาจังเอาล่ะทุกคนวันนี้นะพี่นิวก็ได้มาทำการนะแต่งตัวเป็นคนรวยแบบสายฟรีนะหรือว่าไม่เสีย Robux สักบาทถ้าเกิดใครอยากแต่งให้ดูรวยหรือว่าดูดีเนี่ยก็แบบว่าลองทำตามพี่นิวได้นะโดยการเอา ID นะคะมาใส่นั่นเองเอาวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะภารกิจนี้สนุกมากครั้งหน้าจะเป็นภารกิจอะไรก็ติดตามมาดูด้วยนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บพี่ไม่มีลุยวิกตองมีแต่นี่กองโตสวัสดีจ้าเธอรู้ป่ะว่าเรารวยอ่ะ